สวัสดีวันนี้พบกับช่อง Cavity Street อีกเช่นเคยที่ห่างหายเป็นนานนะครับผม วันนี้มาพบกับ เซิร์ฟเดิมนะฮะเซิร์ฟ Bangkapi เช่นเคยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ ออกจากช่างเพื่อที่จะมาอยู่ในแก๊งนะคะชื่อแก๊งว่าอะไร นะครับผมไปรอรับชมและรับฟังได้เลยบาย
ชิบหายพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวเอาคืนมาพี่บ่าวเอาคืนมา พี่บ่าว49ใบเอาคืนมา ว่า พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวเอามาคืนมา49ใบ บอกตอนไหนพี่บ่าว ไอ้แจ็คไอ้สัตว์ไอ้แจ็คอย่าทำตัวเลื้อนไอ้แจ็ค ไปไอ้แจ็คมันก็รอเหรอ เดี๋ยวไอ้แกสุดยอดว่ะเพื่อน กูเห็นมึงนานกูต้องมึงเลิกเล่นละ แต่ดีเอ็มมาเลิกแต่ดีเอ็มมาเลิกแล้วใช่ปะ มัน ไม่ได้มันมามันเป็นออฟ ไอ้แจ็คจะบูทไหม โอเคนักร้องพร้อมยังวอร์มเสียงเสร็จยังอีก10 นาทีครับนักร้องเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจ เช็คไมค์ก็เอาใกล้ๆก่อนก็ได้แล้วลองแบบเราปรับเป็นปกติแล้วลองเล่นดูก่อน อันนี้อยู่ที่ไมค์นะครับถ้าไมค์ดีมันก็จะรับทั้งสองเสียงเลย ได้ลองไปตรงนี้เลย ไหนลอง
ไม่อยู่ครับ
ได้แต่เสียงเบาอยู่นะ เล่นดังกว่านี้หน่อยเล่นดังกว่านี้หน่อย เออเนี่ย ใช่เอาดังกว่านี้ได้ก็ดีเพราะว่าบางคนก็อยากได้ดังกว่านี้
โคประกาศไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลครับใคร
โคจะประกาศว่า
เป็นเจ้าของรถแล้วยังไม่ได้เก็บรถ ไปเก็บเลยนะ ไม่งั้นผมพานะ
ใครเป็นเจ้าของรถนี่รบกวนไปเก็บด้วยนะครับพอดีไม่ไหวแล้วบางคนไม่ไหว จะช่วยกันหน่อยนะครับร่วมมือร่วมใจ
นะครับ ขอบคุณมากครับให้ความร่วมมือขอบคุณมากครับ
ไม่กูจะตายแล้ววะ
ใครไม่ขยันเรียกเคสวะไปเคสก่อน กูไปเองก็ได้ไม่
ถ้าคนไหนจะไปอ่ะผมไปผมไปผมไป
นี่ไงแต่เว็บแล้ว
บางงานกันนะ
ขึ้นไม้หนม
ทุกคนครับให้ความร่วมมือด้วยนะ
อีโมดที่56นะถ้าคนอยากใช้ไมค์อ่ะ
ร้องเพลงก็จะมาแล้ว
ให้ความร่วมมือมากเลย
มันปรับไฟบนเวทีได้ไหมครับผม
ก็พี่บ่าวจะไปเล่นประเทศอื่นพี่บ่าวออกช่างไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
ไฟบนเวทีมันปรับได้ไหม
2 วัน
ฮะ
เสียงเบาเสียงเบา
เบาเหรอ
เบาเบา
เพิ่มได้ไหมหรือว่าแสบตามากเลย
อ่ะปกติดี
ประเด็นคืออยากปิดอยู่นะแต่ปิดไม่เป็น
เดี๋ยวดังเกิน
ไม่ขอให้เพิ่ม
มันกดตรงไหนเปลี่ยนวงไมค์
เพิ่มไฟอีก
ก็ตัวแซดไม่เหรอ
ดอนให้แสดงคนดูหน่อย
มือเป็นรูป S11 อ่ะ F
สอง
ไปตรงคนดูมันเพิ่มได้แค่นั้นแหละ
ไอ้ มาเพิ่มสปอตไลท์หลังคนดูก็ได้มันสิได้จริงจัง
มันต้องปิดรอแก้แมปว่า
ได้เปล่าได้เปล่า
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวแซดปะ
คนไหนที่แบบเป็นเจ้าของรถเราไม่เก็บสักทีก็พาไปเลย
S11 ถ้าไม่ได้ก็ตัวแซด
ได้
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ช่วยเก็บรถหน่อยครับไอ้สัตว์แหลกชิบหาย ว่า
พี่หยก
โคเก็บรถเท่าไหร่
คันที่เหลือพาทิ้งเลย
เออ
เดี๋ยวเขาจะพารถทิ้งว่ะรถอยู่ข้างบน
มอไหนเดี๋ยวดูให้
เก็บรถด้วยเนี่ย
เหลือรถหมอก็ได้เดี๋ยวเอารถไปเก็บตรงวงข้างหลังด้วยนะครับคุณ แซนดี้
ไม่รู้ ไอ้ช่างพี่กิว รถผมกี่วิ่งไปเก็บอยู่ จบละ โอเค เดี๋ยวผมจะเรียกตามชื่อที่ส่งมาครับ
มือ
เดี๋ยวคนแรกนะครับเป็นแดงใบท่อมนะ
ชิโป้ชิโป้
ว่า
มาอย่างกับว่าสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหน่อย
แป๊บนึง
ขึ้นกันดี
แป๊บนึงอีก5 ทีเดี๋ยวจะพึ่งดีเดี๋ยวก็ไปให้5 ทีสุดท้าย
Welcome and
คนแรกแดงใบท่อมนะคนที่สองทูน่า คนที่สามพิกพู
โชว์กำลังจะเริ่มในอีก
คนแรกเปิดเหรอ
นาทีนะครับขอให้ทุกคนอยู่
คนแรกปืดคนแรกปืดคนแรกปืด
โอเคคนแรกปืนนะโอเคได้ เดี๋ยวขออย่าไปสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง
โดนจ้วงนะครับ
ลุงอย่ายืนบังดิลุง
ประกาศเลยเดี๋ยว นักร้องคนแรกนายปื๊ด
ยังไงไปหลังไปรอหลังเวทีเดี๋ยวกูจะประกาศละ ไปรอหลังเวทีเดี๋ยวกูจะประกาศละ กูบอกว่าให้มึงไปรอหลังเวทีเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test test ดีไหมครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันในกิจกรรม ไม่อยากอิ่มไม่ใช่ ในกิจกรรมนักร้องเสียงเพี้ยน ของบางกะปินะครับ วันนี้ครับเรามีนักร้องโดยที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับคนที่แรกครับแดงใบท่อมคนที่สองทูน่า คนที่สามก้องป๊อป คนที่สี่ซีวาดโนแวน คนที่ห้าไว้ คนที่หกนะครับผอ.สุดน่ารักของเราคุณกล้วย คนที่เจ็ดแจ็คกี้อาร์เธอร์และคนสุดท้ายนะครับโคบาไหวชิว
แล้วส่วน คนที่เก้าปืด
คนที่เก้าปืดและคนที่10พี่ภูนะครับ
คนที่เก้านายปืด
โดยทุกคนเดี๋ยวเมื่อแสดงจบแล้วผมจะส่งรายชื่อและทุกคนไปโหวตนะครับว่าชอบคนไหนมากที่สุด
ใช่ครับผมโหวตปืดผมโหวตปืด
หมอกล้วยครับหมอกล้วยครับ หมอกล้วยสู้
สวัสดีครับผม
กล้วยทั้งใจครับ
พิธีกรแจ็คกี้อาร์เธอร์นะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบด้วยนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
<laughs>
โอเคแดงใบท่อมมาคนแรกแล้วสรุปเขาจะมาจะได้ร้องปะ
ครับ ทุกคนร้องเสร็จช่วยไปโหวตกันด้วยนะครับ
เขาจะมาจะร้องปะ
ไม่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 
น้ำเปล่า
แล้วก็คนที่ร้อง
อย่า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 
แปรงฟันด้วยนะครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนร้องนะครับ
พี่ชี้วอใช้ไม่ได้อ่ะ
ยายรอรีประเทศ
เฮ้ยพี่ชี้รถผมหายนะ
โดนพาวดิไม่เก็บรถได้ก็นี้แหละ
จริงเหรอไอ้เหี้ยต้องไปพาวเหรอ
เดี๋ยวพาวเดี๋ยวเราจะได้ทำรายชื่อต่อ
มาแล้ว ว่าที่รู้ได้
อ๋อแต่วอลมันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะตอนนี้
ใช่ใช่บอลใช่เพราะว่าไปรีระบบเสียงไง
อ๋อ งานอยู่ตรงไหนอะพี่เดี๋ยวไปฟังคนร้องเพลงดีกว่าเอาติ๊บไปแจกประชาชนดีกว่า
ไอ้หนวดไอ้หนวด
ดีเลยครับ
มึงว่าถ้ากูขึ้นมาร้องเพลงกูจะหล่อได้สนหรือเปล่า
อ๋อเวทีใหญ่ใช่ปะ
มึงว่ากูจะได้แชมป์หรือเปล่าวะเพื่อน
ฮัลโหลมีคนได้ยิน
เอาละละ
ฮัลโหล
แล้วทำไมหลุงไม่นั่งโต๊ะเนี่ย
แดงใบท่อม
ไม่นั่งเก้าอี้
มา
จะเริ่ม
โอเคได้แล้ว
หาของอยู่
ส่งเดี๋ยวจะส่งตัวพริกหยอกขึ้นมาร้องเพลง
คือเขาให้ร้องสดเหรอ
ก็ถ้ามีดนตรีก็เอาดนตรีเข้ามาด้วย
ไป
ก็ร้องสด
ไม่มีหลอดครับไม่มีหลอด
กูบอกให้ไปไง
ไม่ได้
มีแต่ฟอยครับมีแต่ฟอย
แล้วกูบอกให้มึงไปไง
ก็ถ้าดนตรีก็ต้องเตรียมเองก็ไปหาเตรียมเอง
แล้วเสียงจะเป็นไง
ไงจ้าไงจ้า
ทุกคนโชว์จะเริ่มภายใน1 นาทีนะครับ
เออ
นี่เข้ารอบผมนี่เข้ารวบอ่ะ
เฮ้ยโอเค
ขอนั่งด้วยได้ป่ะครับ
ถ้ามีดนตรีก็เปิด ถ้าหาเองหาเองโอเคเดี๋ยวเราพูดนะใกล้ได้เวลาแล้ว
พ่อแม่มันทิ้งไว้ก็ต้องรับเลี้ยงเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
ครับหยอกหยอก
รบกวนไปข้างหลังไปข้างหลัง
นะเสียง
ไอ้แจ็คไปข้างหลังแจ็คได้เวลาแล้วแจ็คได้เวลาแสดงแล้วไปข้างหลัง
โอเคครับ ทุกคนเตรียมตัวพบกับ แดงใบท่อมครับ
มึงเปิดไมค์สุดเหรอมึงเปิดไมค์ทุกคนเหรอ มึงเปิดไมค์คนไหม ฮะ
ไปนั่งหน้าเวทีไปสัตว์ไปนั่งหน้าเวที
ตะโกนใช่ปะ
ไป
โอเค
เอาใช่เหรอใช่เหรอ
ฮัลโหลครับก็สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อแดงนะฮะแดงใบทอมครับ
ว้าวว้าวว้าว สู้ๆครับ
วันนี้มาฟังเพลงอาจจะไม่พอนะฮะแต่รบกวนทนฟังกันนิดนึงนะครับผม
ครับผม
ถ่
ายรูปมันถ่ายรูปมัน
เริ่มเลย
ชื่อเพลงชื่ออะไรครับ
วันนี้มาเปิดเพลงนะครับ
Hello Mama ครับ
Hello Mama พร้อมหรือยังครับเตรียมตัวเตรียมใจยัง
เตรียมใจแล้วครับแต่ยังไม่ได้เตรียมตัว
โอเคครับงั้นเริ่มเลยครับ
โอเคครับ
เฮ้ย
You may be happy with the skyscraper, but I'm happy with cabin in the world. You say to me you want to go around the world, but I need a short time for come home again.
ลงเดี๋ยวผมมานะ ไปรับไอ้ฟูจิก่อน
โอเค
And now, and now, sometimes you may be missing someone when you try.
ขอบอกครับเพลงนี้มันมีท่อนฮุกไหมครับ
Whenever you just go and find all her.
เพลงช้าๆเพลงช้า ไปเป็นทูน่านะทูน่าเต็มตัว
มันใช่เพลง Hello Hello H E ยังอยู่เนาะอีแม่
But when I'm tired,
อย่าแซงอย่าแซง ผมเข่าจนน้ำตาไหลเลยพี่
To do something for take back a song.
พี่ชิโป้ครับพี่ชิโป้
คนเรามันไม่มีครั้งแรกอย่างนี้แหละมันฝึกไว้
พี่ชิโป้ครับขออนุญาต ประกาศแบบบอกให้คนที่แบบคนผู้ชมครับปรับเป็นวงไมค์เป็นกระซิบได้ไหมครับ ที่ผมเห็นแบบได้ยินบางคนแล้วแบบ เสียงมันแบบแทบ เขาร้องอยู่อะ
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยัง
นี่เห็นปะ เนี่ยว่าผมว่าแล้วผมว่าฟังถูก
อยู่น้ออีแม่
ผมไม่เคยฟังเลยอะ
เอ้าใช่เหรอ
กินข้าวแลงแล้วบอกอีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนา ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายด
อะไรนะ
ี
ฮะ เสียงเบาอ่ะ
ลูกสบายด
เดี๋ยวขี้แคะขี้มูกให้
ี
แคะหูด้วย
ขอบคุณสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปต่อนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อ เรารับชมและรับฟังนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ